รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Wanna kiss, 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 wanna kiss, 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 kiss you. Hey baby, when you move it so close, I don't wanna let go tonight. Be a lady. What it's gonna take, what it's gonna take till you be mine. Hello, hello, hello. Any place, anytime, any place, anywhere. Got a right to bend when the wind is calling. It's about to blow.
Party non-stop mix.
You know the place my hips and my waist, give it up, give it up, just like a lambada. It's about to blow. You will know what to do when I get, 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 get with you. You will know how to act when I get, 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 kiss you. You make me feel beautiful. Oh, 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 make me feel beautiful. Oh, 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 make me feel beautiful. Oh, oh, oh.
ไม่แท้ไปแล้วบ่แค่บ่โทรบ่ไลน์ ต้อนรับสมาชิกใหม่ที่ผ่านประตูเข้ามาด้วยครับ สาวและพาเขาใส่ ลำไว้ที่เป็นตาเพียลาย มาตาพี่ชายอยากเป็นแฟนเจ้าหลาย ตาต่อก็ยอมย้อนอยากมองมาถูกของน้องคือโทษแท้นอน มันเจ้าขยับเห็นเป็นของสองทาง อย่าถูกคุณได้นางเมื่อพาตกกลางโอ้ยเห็นตั้งล่าง กับพี่ละทางพี่ก็ใส่สาว มันเจ้าขยับเห็นเป็นของสองทาง
ที่น้องมองที่เห็นทุกอย่างว่าใจน้อง ลังน้องในสิ่งที่ผ่านมา แต่พอที่ใครลองมองในสิ่งที่ผ่านมา
รำวงกันไปเรื่อยๆกันครับช่วงนี้ ขอบคุณท่านนายกครับที่ให้เกียรติมาเปิด
สร้างประเพณีให้กับลูกกับหลานให้กับรุ่นลูกรุ่นน้องได้ยึดถือปฏิบัติต่อไปนี้วันที่สิบสี่เมษายนวันครอบครัวของประเทศไทยนั้น พี่น้องชาวบ้านบุ่งเลิศทุกหมู่บ้าน ทุกหนทุกแห่งจะมารวมกันเพื่อเฉลิมฉลองวันสงกรานต์และวันครอบครัวนะครับ ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ยามทำงานเราแยกย้ายกันทำงานเวลาว่างวันสำคัญเรามารวมกันนี่คือลูกบ้านบุ่งเลิศนี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขชาวภูไทยบุ่งเลิศรวมทั้งสะใภ้และเขยนะครับวันนี้เป็นปีที่สองแล้ว ขอบคุณกรรมการจัดงานที่ทุ่มเทเสียสละและผู้ประสานงานทุกภาคส่วนนะครับขอให้จดจำไว้ว่าสิบสี่เมษายนนั้นเป็นวันรวมหัวใจคนบุ่งเลิศ ตอนกลางวันเรามาร่วมงาน วันถนนสงกรานต์กลางคืนศิษย์เก่าร่วมพบปะสังสรรค์เพื่อสร้างความสัมพันธไมตรีและสร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียนเก่าพวกเรานะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับนายอำเภอ นายอำเภอสุรพลนะละสุรสุรพรอ่าสุรพรหมายเจริญคุณนายเชิญคุณนายนะครับเออ มาแต่นายอำเภอเห็นนานแล้วนะครับอ่าก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอสุรพร ที่ให้ความสนใจ พี่น้องชาวเมยวดี ขอขอบคุณนะครับเอาตบมือนายอำเภอคุณนายนะครับ มาคุณเฉลยคุณหลังมาเข้ามาเข้ามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ทุกคนนะมา คุณนายปูทุกคนมาเชิญมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้เคิกมา อ่ามาฝั่งนี้ครับเราจะร่วมกันเปิดกัน ฝากหน่อยฝากหน่อยเจี๊ยบอ่ะฝากเสื้อของ ทีมรับทีมหินเด่นบุงเลิศเลยนะครับอาจารย์อำเภอเชิญนายอำเภอครับ เลิกงามยามดีแล้วลูกสะใภ้บุงเลิศลงรถได้ยัง ไปแล้วป่ะอ่ะ ท่านนายอำเภอจับแล้วอ่ะ เอามาท่าน เรามาคุณรับมาคุณนิดมาเอกชัยมาด้วยกันมาจับนะครับ ครับ เพื่อเป็นประเพณีที่ยั่งยืน ของบ้านบุงเลิศของเรานะครับเพื่อความอยู่เป็นสุขของพี่น้องบ้านบุงเลิศเพื่อความสมัครสมานของลูกบุงเลิศบัดนี้เลิกงามยามดีมาถึงแล้วขอเปิดงานณบัดนี้ครับ
ครับผมนะครับ อ่าในตัวแทนนะครับของเราชาวเมืองก็ขอต้อนรับนะครับ ทุกท่านที่มาร่วมงานถนนสงกรานต์ของบ้านบุ่งเลิศของเราในวันนี้นะครับ
ครับผมนะครับ อ่า อ่า จะไปถึงที่นะครับอ่านั่น มาด้วย ตอนนี้นะคะ ขบวนนะคะได้เดินทางมาถึงจุดเวทีกลางนะคะจุดเวทีกลางขอ ขอบคุณท่านนะคะที่ท่าน ได้ไปร่วมขบวนกับขบวนตอนจุดเริ่มต้นนะคะท่านนายกบรรชัยสุวรรณชัยนะคะแล้วก็ทางท่านนายกทางเมยวดีนะคะท่านได้เตรียมน้ำสำหรับพิธีเปิดมาเตรียมรอ เมื่อสักครู่แล้วนะคะฉะนั้นตอนนี้นะคะท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะก็มาร่วมนะคะเพื่อที่จะทำพิธีเปิด ถนนสงกรานต์อย่างเป็นทางการนะคะ
เทศบาลตำบลเมืองของเรานะครับก็นำรถน้ำนะครับมาร่วมในเทศกาลถนนสงกรานต์ของเรานะครับ มัน
สวัสดีครับ แต่แรกฟังเอาแล้วเด้อ เมืองบ้านผู้ไทย บ้านบุ่งเลิศ อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหมู่บ้านหนึ่งในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ที่มีประเพณี วัฒนธรรม สืบสานมาแต่ปู่แต่ย่า วัฒนธรรมแข็งพอสมควรนะครับ ส่งต่อลูกหลานสืบต่อกันไป ปีนี้เป็นปีที่สอง ลูกหลานมาหลายก็ปีที่แล้ว ปีหน้าเพิ่มมาหลายกว่าเก่า เพิ่มเป็น สัญลักษณ์เลยว่าสิบสี่เมษายน ทางราชการประกาศเป็นวันครอบครัว แต่พี่น้องบ้านบุ่งเลิศเราเพิ่มประกาศเป็นวันพร้อมเพรียง วันเปิดถนนสงกรานต์ย่ำแรก สังสรรค์สิบเก้า ทางประการ ลูกหลานของทางบ้านครับลูกมาเด้อ จะเล่ปีหน้าก็มาอีกเด้อ เออจะเล่มาปีหน้าก็มา ถึงแบบนี้ปีหน้าก็คือคักกว่านี้ครับ สร้างประเพณีอันดีงามเพื่อจารึกไว้ในบ้านบุ่งเลิศเรา โดยมาพร้อมเพรียงงานเดียวเปิดถนนสงกรานต์เพื่อพี่น้องบ้านบุ่งทั้งหมดมาตุ้มมาโฮมอยู่ถนนสายนี้ที่สงกรานต์เพื่อความม่วนซื่นเพื่อความอยู่ดีมีแรงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านบุ่งเอาไว้ แต่ผมขอเพื่อพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอบ้านบุ่งเลิศอย่าเจ็บอย่าป่วย ขอบ้านบุ่งเลิศอย่าทุกข์อย่าจน ผู้ใดมีมีอะไรมีมีเสีย เพื่อลูกหลานบ้านบุ่งเลิศเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงหลังหมดสุขผู้สุขคนสาธุ บัดนี้ เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานถนนสงกรานต์บ้านบุ่งเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันนี้ณบัดนี้ครับ ใช่ ใช่
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับอากงอาม่าที่มาเมืองไทยอีกทั้งเราเซเลบริเตียมวยอาตีอีกมากมาย Welcome to Thailand นี่คือดินแดนแสนศิวิไลการันตีเรื่องความบันเทิงเดี๋ยวเราจะจัดในสาแก่ใจ
เบื่อแล้วกังฟูอยากจะไปลูมวยไทยอีกทั้งทุเรียงลำใจอะไรก็ไหลให้จัดมาอยากไปไหว้พระทำบุญจะไปอุกนุ่งสิงค้าเอาให้มั่งคุ้มค่าที่ไหลมาเมืองไทย
จะไปที่ไหนก็บอกมา ไม่ว่าใครๆก็อยากมา จะไปที่ไหนก็บอกมา ไทยแลนด์แดนซีวิไลไม่ว่าใครๆก็อยาก นี่คือแลนด์มาร์คของความบันเทิงที่มันเจริญหูตาสาวสาวสวยๆมากมายจนไม่อยากละสายตารับประกันว่าโคตรเฟี้ยวบอกได้คำเดียวว่าต้องมาไทยแลนด์แดนซีวิไลไม่ว่าใครๆก็อยากมานี่คือแลนด์มาร์คของความบันเทิงที่มันเจริญหูตาสาวสาวสวยๆมากมายจนไม่อยากละสายตารับประกันว่าโคตรเฟี้ยวบอกได้คำเดียวว่าต้องมา เดี๋ยวจะพาไปดูหลินปิง
ว่าไม่ต้องบิงมาลูก็ไล่
เดี๋ยวจะพาไปเยาวราช
ว่าลังตลาดกันแถวบ้างก็ไล่
เดี๋ยวจะพาไปกุ้ยหลิน
กุ้ยหลินของชิงชูบ้างว่าไง
งั้นจะพาไปกินขนมจีน
เฮ้ยหนมชิงหน้าตาเป็นไง
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าจะพาไปกินส้มตำผัดไทย
เออแบบนี้เชียร์เชียร์เข้าท่าที่ว่าอุตส่าห์บินมาเมืองไทย คนไทยใจหลีแถมจังมีน้ำใจอะไรก็ไล่อะไรก็ไล่แล้วไม่เคยขัดสักทาจะไม่ให้ลากไล่ไงมีแต่รอยชิมทุกเวลาติดใจแล้วจ้าปุ่นเหลียวเขาหน้าสมาไหม
จะไปที่ไหนก็บอกมา ไม่ว่าใครๆก็อยากมา จะไปที่ไหนก็บอกมา ไทยแลนด์แดนซีวิไลไม่ว่าใครๆก็อยากมานี่คือแลนด์มาร์คของความบันเทิงที่มันเจริญหูตาสาวๆสวยๆมากมายจนไม่อยากละสายตารับประกันว่าโคตรเฟี้ยวบอกได้คำเดียวว่าต้องมาไทยแลนด์แดนซีวิไลไม่ว่าใครๆก็อยากมานี่คือแลนด์มาร์คของความบันเทิงที่มันเจริญหูตาสาวๆสวยๆมากมายจนไม่อยากละสายตารับประกันว่าโคตรเฟี้ยวบอกได้คำเดียวว่าต้องมา